สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าปุ้มอยู่ที่ร้านโทมิเอโดะฟาร์ม จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พามาทัวร์ นี่ station สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นธีมถ่ายรูปเนอะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี่เองค่ะ นี่ ถ้าใครมาเขาก็จะเก็บค่าเข้ามาเลยนะคะ จากปากทางเลยเนอะคนละ100 บาทนะคะ แล้วก็ให้เราเลือก เครื่องดื่มนะคะ เป็นร้อนกับเย็นนะคะ ได้ท่านละ1แก้วนะคะ ข้างในก็จะมีอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ให้เลือกหลากหลาย อันนี้คือโซนอยู่ด้านหลังร้านนะคะ นี่ เขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นไม้ล้อมมานะ ไม่รู้ต้นอะไรบ้าง แล้วข้างล่างเขาก็จะใช้ก้อนหินนะคะทำธีมสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ ปลูกต้นไม้รอบๆโคนต้น เดินต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะมีป้าปุ้มสะดุดไปแล้ว1รอบ เอาหินทำทางเดินนะคะ แล้วก็เขาเทกรวด ละเอียด สีเดียวกันเลย สะดุดไปนิดหนึ่ง มีการพ่นไอน้ำด้วยเนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นร้านนะคะ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเปิดเป็นร้าน นั่งกินเนาะเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นอะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดมั้งเนี่ย นี่ เดี๋ยวโซนนั้นเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะคะ ตรงนี้ นี่ป้าปุ้ม ถ่ายให้ดูต้นนี้นะคะเขาเรียกต้นก่างเมื่อกี้ถามพนักงานนะใบเขาออก สีน้ำตาลไม่แน่ใจว่าสีนี้เลยหรือว่า เพิ่งออกใบอ่อนก็ไม่รู้นะมันเป็นไม้ล้อมมานะ แล้วก็ติดโคมไฟสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ข้างบนนะคะนี่ ทำสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็ดีนะก็พ่นไอ้น้ำไม่ร้อนดีอะ เราเดินเราก็จะไม่ร้อนไปด้วยนะคะเพราะว่าเขา ชุ่มชื้นไง ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ สวนป้าปุ้มก็ร้อนร้อนที่บ้านร้อนหนักเลย ก็เลยหนีมาพักผ่อน หาอะไรเย็นๆนะคะ ทานแล้วก็ มาชมคาเฟ่ใหม่ด้วยนะคะนี่ เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยแต่ป้าปุ้มดูแล้วน่าจะเป็นต้นไทร ใบเขาสวยมากเลยใบมัน อันนี้ให้ชมด้านหน้าก่อนนะเดี๋ยวยังมีจุดข้างใน นี่ต้นนี้หูกระจงใบด่างนะคะ นี่มีรางรถไฟ เป็นรางรถไฟจำลองนะคะ ใครชอบธีมถ่ายรูปสไตล์ญี่ปุ่นนะ แนะนำให้มาเลย ถ้ามานี่เสาร์อาทิตย์นี่คนน่าจะเยอะเนาะเพิ่งเปิดใหม่ด้วยแล้วก็ สถานที่เขายังใหม่อยู่ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้จะมี รูปปั้นญี่ปุ่นนะคะ ใส่ชุด โบราณ เป็นโซน ศาลายกพื้นขึ้นมานะคะ เหมือนให้นั่งทานซูชิอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็หันมาทางขวามือนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำตกนะคะ ก็จะมี น้องปลาคาร์ฟ เห็นไหมเอ่ย ก็จะ เห็นนะโผล่มาแล้ว เล่นน้ำกันอยู่ น้ำจะออกสีฟ้าๆนะคะ นี่ อ๋อ ตรงนั้นมีศาลาให้นั่ง เดี๋ยวป้าปุ้มพาไปดูตรงจุดนู้น นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือเหมือนจะเป็นห้องนั่งรวม สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนู้นค่ะ มีสะพานด้วย นี่ตรงนี้มุมนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ อันนั้นบ่อปลาคาร์ฟกับน้ำตกนะคะ นี่ ป้าปุ้มให้ดูโคนต้นนี้ ต้นอะไรไม่รู้นะเขาทำเห็นไหมเขาจัดสวนหินสวยมากเลย นี่ก็จะออกเป็นสีเขียวอ่อน ต้นนี้ป้าปุ้มเคยปลูกนะคะ แต่ปลูกตายไปแล้วคล้ายๆใบคล้ายๆคุณนายตื่นสายเนาะ โชว์ใบ มีเฟิร์น จำชื่อไม่ได้แล้วเจ้าตัวนี้ป้าปุ้มเคยขายอยู่ ลืมไปหมดแหละ เห็นไหมพ่นเป็นหมอกไอน้ำสวยมาก เนี่ยมีป้ายแมวโปโกะด้วยนะคะ นี่มุมนี้ จะเห็น แต่แดนวัดถ้ำเสือเห็นไหมคะ นี่ อันนี้จะมีศาลาให้นั่งนะคะ เป็นทางเดิน อันนี้นาข้าวแน่นอน ทำนาข้าวเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดนู้นนะคะ มีสะพานแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปด้านในอีกนะคะ นี่ วัดถ้ำเสือ ตอนแรกป้าปุ้มก็วิ่งผ่านเส้นนี้ก็เห็นเขาทำอยู่นะคะ ก็มองแล้วว่าเป็นร้านญี่ปุ่นแน่นอน แต่ทำนานมากนะคะ กว่าจะเสร็จ แต่ตอนนี้เสร็จแล้วนะ นี่ทำทางเดิน อ๋อไม่ร้อนนะ เย็นกว่าที่สวนป้าปุ้มอีก เดินรอบ นะเห็นไหม มีโซนให้นั่งแต่ถ้าตอนนี้นั่งคงไม่ไหวนะคะร้อนก้น ถ้ามาเย็นๆนะ น่าจะโอเคอากาศ แต่ตอนนี้ก็ถ้ามานั่งก็นั่งในศาลานี้ได้อยู่ พาชมเส้นทาง ทุ่งนา ร้อนมากไม่มีใครนั่งส่วนใหญ่นั่งในห้องแอร์หมดเลยอะ คือด้านหน้านี้คือจะมีห้องแอร์นะคะทางเข้า ช่วงนี้อากาศร้อนคงไม่ไหวอะเพราะว่าถ้านั่งในนี้ก็ไม่มีพัดลมนะต้องใช้แอร์ธรรมชาติเอา เห็นไหมเอ่ย ต้นอะไรอะใบแปลกคล้ายๆใบเมเปิลเลย เห็นไหม ของจริงของเก๊อะ ถ้าใช่เมเปิลนี่ปลูกได้นี่แปลกมากเลยที่นี่ร้อนนะเนี่ย เมเปิลใบแดงๆนะคะวัดถ้ำเสือ โอ้โซนนั้นก็โซนคาเฟ่นะเยอะมากเลยล่ะโซนนี้ร้านคาเฟ่เปิด เพียบ นี่มีโคมไฟญี่ปุ่น อยู่บนต้นไม้โคมแดง นี่ก็เป็นสะพานนะคะ ก็ติดทุ่งนาเนาะ อันนี้คง เพิ่งปลูกใหม่ๆมั้งเนี่ยต้นยังน้อยๆอยู่ อันเนี้ยสะพาน น่าจะสิ้นสุดเขตตรงสะพานนี้แล้วมั้ง ไม่แน่ใจว่าเนื้อที่กี่ไร่นะคะ แต่ก็ใหญ่อยู่แหละ มีแมวโปโกะนะคะ นี่สะพาน ฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวเขาด้วยนะคะ อ้าวต้นนี้ล้มซะแล้วนะคะ ลมแรง ล้มแล้วต้นนี้ น่าจะเหลืองอินเดีย ใช่หรือเปล่า สุดเขตแล้วนะคะ สุดเขตสุดเขต ก็จะเห็นประมาณนี้นี่วิวภูเขา ย้อนกลับไปข้างหน้า นี่คือโซนด้านหน้าของร้าน โทมิเอโดะปาร์คนะคะ นี่ พาให้ดูตอนออก <laughs> ตอนเข้าไม่ได้ถ่ายนะคะ วันธรรมดาก็มีคนมานะ แต่มาวันธรรมดาดีกว่า เพราะว่า กลัวเหมือนกันว่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะ นี่ขนาดวันธรรมดาเขายังเสิร์ฟเครื่องดื่มช้าอยู่นะ ถ้า เจอเสาร์อาทิตย์คนเยอะๆเข้าไปนี่ อาจจะต้องมีการ ปรับการบริการนิดนึง ให้ไวต่อ คุณลูกค้าทั้งหลายนะ เพราะว่ากำลังใหม่อยู่นะ คนเขากำลังฮิตนี่จะเป็นด้านหน้านะคะ เข้ามาถึงก็จอดรถตรงนี้เลย ซ้ายขวา อันนี้อะไรคะ ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำ
เดาว่าห้องน้ำ โอเคค่ะ นี่ ให้ดูเสา อันนี้เขาเรียกเสาโทมิใช่ไหม จบจากตรงจุดนี้แล้วถ้าจะไปเที่ยวแล้วถ่ายรูปเสาโทมิก็มีที่วัดเขาสูงจำฟ้านะคะ ไปต่อได้ โซนคล้ายๆกันสไตล์ญี่ปุ่น จะมีสวนญี่ปุ่นที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสทำไว้ด้วยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดอะค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ